เอานะฮะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่การลง mod เกม GTA V อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า GTA IV Style Handling Mod for GTA V นะครับเป็น mod ที่เกี่ยวกับพวกฟิสิกส์ทางรถนะครับอย่างเช่น เวลาเราขับรถขึ้นพื้นที่ที่มันต่างระดับนะฮะมันก็จะมีแบบว่าการยุบตัวของรถนะฮะอย่างเช่นโช้คนะครับการยุบตัวของโช้คนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอ่านี่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็การยุบตัวของตัวรถนะครับเวลาได้รับอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับไปสำรองไฟล์เกมแล้วก็อย่าลืมลง mod พื้นฐานต่างๆให้ครบด้วยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับทำสองขั้นตอนนั้นเสร็จก็มาดาวน์โหลด mod ตัวนี้แล้วก็ไปติดตั้งกันได้เลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการติดตั้งมันจะเป็นยังไงนะฮะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะปึ๊บ รอสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมจะเจอเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะพับตรงนี้ลงไว้ก่อนนะฮะปึ๊บพอเราได้ไฟล์แบบนี้มานะครับทำการแตกไฟล์ไปเลยนะครับปึ๊บแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกขั้นตอนการลงต่างๆของเขานะครับเขาบอกว่าให้เอาไปไว้ในอัปเดตแล้วก็อัปเดต อาร์ พี เอฟ แล้วก็เป็น Common แล้วก็เป็น Folder Data นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะทีนี้ให้คุณผู้ชมนะฮะมาเปิด OpenIV ขึ้นก่อนเลยนะครับนี่ฮะทำการเปิดไปเลยนะครับสำหรับใครที่ลง mod พื้นฐานแล้วจะมีนะฮะรอให้เขา starting ก่อนนะครับปึ๊บมันจะได้มาหน้าแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับก็ค้างไว้หน้านี้นะครับแล้วก็กลับมาที่โฟลเดอร์ที่คุณผู้ชมนะครับทำการแตกไฟล์ mod ไว้นะฮะเขาบอกว่าให้เอาไปไว้ที่โฟลเดอร์อัปเดตอัปเดต อาร์ พี เอฟ แล้วก็ Common แล้วก็ Data ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมได้ลงไว้ในโฟลเดอร์ mod ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะสำหรับใครที่ไม่มีโฟลเดอร์ mod ก็เอาไปไว้ใน location ตามที่เขาบอกเลยนะครับแต่ว่าผมลงไว้ในโฟลเดอร์ mod ผมก็จะคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะฮะแล้วก็ไปที่อัปเดตนะฮะ แล้วก็อัปเดต อาร์ พี เอฟ นะฮะตรงนี้ก็ติ๊กออกไปนะฮะแล้วก็ไปที่ Common นะครับแล้วก็ไปที่ Data นะฮะอ่านี่ครับเขาบอกว่าให้เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอันไหนบ้างที่ชื่อเหมือนกันนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาเลื่อนดูนะฮะเป็นชื่อตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ Handling ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะที่มันชื่อเหมือนกันตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการนะฮะเปิด Edit Mode นะครับปึ๊บแล้วก็ลากเอามาไว้หน้า Desktop เลยนะครับปึ๊บเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเป็นการสำรองไฟล์ไว้นะฮะเผื่อคุณผู้ชมไม่ถูกใจก็เอากลับไปไว้ที่เดิมได้นะครับโอเคฮะทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการลาก mod ที่คุณผู้ชมดาวน์โหลดมานะฮะมาไว้เลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเลขตรงนี้จะเปลี่ยนนะฮะเห็นไหมครับแค่นี้นะครับเป็นการลง mod เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชมโอเคผมจะปิดโปรแกรมต่างๆไปแล้วกันนะครับปิดโปรแกรม OpenIV ไปแล้วก็ปิดโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไปนะฮะแล้วก็จะไปเล่นกันในเกมเลยนะฮะไปดูกันเลยตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงอ่านี่ครับออกมาหน้าบ้านแล้วนะฮะขึ้นรถไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโช้คแล้วกันนะครับโอเคขับมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับมันจะนิ่มกว่าเดิมนะฮะเห็นไหมครับนี่นะฮะคือมันยังไม่เห็นอะไรมากนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับเวลาที่เราจะนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมครับนี่ฮะ คือปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับปกติมันจะเป็นออกแข็งๆนิดนึงนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขับรถเล่นกันในเมืองดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมจะลองวาร์ปไปในเมืองกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรให้เรานะฮะได้เหยียบเล่นกันบ้างนะครับมาแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของในเมืองนะครับ เป็นฟุตบาทก่อนแล้วกันนะครับขึ้นฟุตบาทนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะง่ายกว่าเดิมนะครับเห็นไหมฮะ อ่าประมาณนี้แล้วกันทีนี้ผมจะลองไปชนพวกอ่า เอ็น พี ซี เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นโหมดก็โหมดก่อนแล้วกันนี่ฮะเห็นไหมครับคือการยุบตัวของรถนะครับมันจะเยอะกว่าปกตินะครับถ้าเราไปชนพวกรถของ เอ็น พี ซี นะฮะดูนะฮะ เดี๋ยวเราลองชนแบบแรงๆดูนะครับคือตอนนี้ยังตั้งหลักรถไม่ได้เลยนะฮะ ดูนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับคือมันจะยุบมากกว่าปกตินะครับอันนี้คือผมยังเอารถที่แรงไม่พอนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสกรถเป็นออฟโรดมาดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับที่มันมีโช้คเยอะๆนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ไม่โอเคอ่ะเอาอันนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้มีโช้คนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ คือเวลาที่ขับปกตินะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเบรกนะครับมันก็จะยกหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราถอยหลังแล้วก็เบรกข้างหน้าดูนะฮะนี่ฮะ อันนี้คือมันเป็นระบบของโช้คนะฮะที่เราได้ทำการใส่ mod เข้าไปนะครับ อ่าเบรกนะฮะ เบรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนขึ้นรถมันจะเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ปิดประตู เห็นไหมครับมันจะมีการโยกอยู่นิดนึงนะฮะ อ่าโอเค อันนี้ขึ้นฟุตบาทนะครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเออเหมือนรถมากยิ่งขึ้นนะครับดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับ mod ตัวนี้นะครับมันดูเป็นในทางฟิสิกส์มากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองชนเป็นรถ เอ็น พี ซี ก่อนละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับมันจะยุบมากกว่าปกตินะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวลองชนใหม่นะฮะรู้สึกว่ามันจะมีความแตกต่างคือรถเรานะครับกับรถ เอ็น พี ซี นะฮะมันจะยุบมากกว่าปกติเลยนะครับคือถ้าเราใช้ตัวเกมเดิมๆมันจะไม่มีนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนี่ครับเห็นไหมฮะ คือมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับดูดิ คุณผู้ชมดูนะเนี่ยเห็นไหมครับคือยุบแล้วก็มีความเสียหายทางล้อด้วยนะครับแบบว่ายางแตกนะครับล้อเบี้ยวล้อหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมเออ ก็ลองไปติดตั้งแล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมว่ามันดู realistic ดีนะครับ เดี๋ยวเราลองขับไปชนคันอื่นดูนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ว่ะ ผมจะเอาเป็นรถอ่าซุปเปอร์คาร์เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ารถมันจะได้แรงๆนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเวลาเราขับรถชนนะฮะคุณผู้ชมเออ เอา เอา <laughs> รถหาย อันนี้คือบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เอาคันใหม่ก็ได้นะครับ คือเราลองขับไปดูนะครับ แบบขับไปแรงๆเลยนะฮะ แล้วก็ชนเขาทีเดียวนะฮะ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ชนตูดนะฮะ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าตูดมันจะยุบกว่าปกตินะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี นะฮะ รู้สึกว่าจะตายง่ายด้วยนะครับ เวลาเราชนนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เออ ดูโอเคขึ้นนะครับ ดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวขับรถเล่นกันดีกว่าเนาะ อืม เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ คือชนนิดๆหน่อยๆก็ไปแล้วนะครับ ยางแตกด้วยนะครับ คือมันโอเคนะครับ โอเคกว่าเดิมนะฮะ จริงๆมันถอดแบบมาจากเกม จี ที เอ ไอ วี นะครับ หรือเกม จี ที เอ สี่ ของเรานั่นเองนะฮะคุณผู้ชม โอเคฮะ เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยนะครับ ที่แน่ๆนะ มีสองอย่างนะครับ มีระบบโชคแล้วก็ระบบฟิสิกส์การชนนะครับ แบบว่าชนไปแล้วนะครับ มันจะยุบตัวมากกว่าปกตินะครับ แบบเนี้ย เห็นไหมครับ คือปกติมันไม่เป็นนะฮะ ดูเด็ล้อหลุดเลย <laughs> พับอย่างกับกระดาษเลยนะครับ ดูเด็ โอ้โห นี่รถหรือว่าดินน้ำมันวะเนี่ย คือแบบนิ่มมากเลยนะฮะ คุณผู้ชมดูฮะ แบบเละเลยนะครับ เห็นไหมฮะ คือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองขับไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่ เดี๋ยวชนมอเตอร์ไซค์ดูนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่จะเป็นยังไงวะ ปกตินะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ จะเปลี่ยนเฉพาะรถที่เป็นรถยนต์นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวขับรถไปอีกนะฮะ ลองชนแท็กซี่ดูนะครับ เอามันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันเป็นยังไงเนี่ย แท็กซี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยับอยู่นะ คือมันจะมีรอยบุบนะฮะ รอยเสียรูปเยอะกว่าปกตินะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ หากคุณผู้ชมชอบก็ลองเอาไปลองกันดูนะครับ ว่ามันโอเคสำหรับคุณผู้ชมหรือเปล่านะ สำหรับผมผมว่าโอเคนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับคุณผู้ชม ผมก็บอกไม่ถูกนะ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกันดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับผมนะความรู้สึกคือเปลี่ยนแล้วก็ต่างด้วยนะครับ มันเป็นแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะ ดูดิ แล้วก็ความเสียหายของรถนะครับ มันจะง่ายขึ้นด้วยนะครับ คืออย่างเช่นชนไปเรื่อยๆรถก็มีสิทธิ์ระเบิดได้นะครับ อ่า ดูนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ คือมันจะเสียหายได้ง่ายกว่าปกตินะครับ ปกติมันไม่ค่อยแสดงอาการแบบนี้เท่าไหร่นะฮะ คือถ้าเราลง mod ตัวนี้ไปนะครับ ฟิสิกส์ของรถนะฮะ มันจะเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ รอยบุบรอยเสียรูปของรถจะง่ายกว่าปกตินะครับ แล้วก็พวกล้อจะหลุดง่ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองชนคันนี้ดู เห็นไหมครับเนี่ย คือแบบนี้ก็ไปแล้วนะครับ คือมันเสียรูปง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม อืม เห็นไหมฮะ คือมันบุบแล้วอ่ะ ก็โอเคนะฮะ ก็ลองให้คุณผู้ชมนะครับไปติดตั้งกันดูนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ mod ตัวนี้นะฮะ หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วไปเจอกันใหม่ mod หน้านะฮะ